คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทาง ในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ จากช่องเก็งหวยลอตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดกันถึงเรื่องเลขเด่นเลขท้ายสองตัวล่าง ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ ซึ่งในงวดนี้เนี่ยผมจะให้เลขชุดเดียวเท่านั้นนะ ชุดเดียวนะ เรียกว่าชุดเดียวเสียวได้ไปเลยนะ แล้วก็เลขน้อยตัวบ้าง โดยจะแบ่งเป็นสองคลิปนะ คลิปแรกก็จะบอกที่ไปที่มาว่ามาจากไหนนะ ให้เป็นตัวอย่างสักสาม สักสามเลขก็พอ เพราะว่าถ้าเผื่อมากเกินไปก็จะมีความยาวเกินไม่สามารถโหลดได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาตัวอย่างให้เห็นไปสามเลข ส่วนที่เหลือก็จะเขียนไปให้ให้ครบนะ ในจำนวนทั้งหมดหกสูตรนะ มีหกสูตรหกตัวเลขนะครับ ให้สังเกตนะท่านที่ไม่เคยดูหรือมาใหม่นะ เราจะแบ่งเรียงเบอร์นะ นี่ตัวนี้เป็นเรียงเบอร์ เราจะขีดเส้นแดงเอาไว้นะ ทุกสี่งวดจะขีดไว้ที่ สิบหก พฤศจิกา สิบหก กันยา สิบหก กรกฎาคม สิบหก พฤษภา สิบหก มีนานะ ไล่ไปอย่างนี้เพื่อที่จะเป็นที่สังเกตว่าเรากำลังคำนวณณจุดไหนนะ เพราะว่าถ้าเผื่อพูดว่าตรงกับวันที่เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นมันจะยาวนะ เพราะฉะนั้นให้สังเกตนะ เส้นเป็นสำคัญเส้นสีแดงเนี่ยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะ จะให้ดูตัวอย่างสักสามงวดนะครับ สักสามเออสักสามสูตรนะครับ มาดูตรงนี้สูตรแรกนะ สูตรแรกดูตรงนี้นะ ดูในวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยเส้นแดงแล้วบนเส้นแดงไปสองงวดนะ บนเส้นแดงสองงวดนะ ให้วงไปที่หนึ่งเจ็ดสี่ให้วงไปที่เจ็ดกับสี่นะ วงไปนะ แล้วงวดต่อไปก็วงมาที่หนึ่งเจ็ดสามให้วงไปที่หนึ่งเจ็ดสามนี่นะ เจ็ดกับสามวงไว้ ต่อไปงวดนี้ตรงกับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาเนี่ยนะครับ ออกแปดสามเก้าให้วงไปที่สามเก้านะ อ่ามาดูกันเลยนะครับ มาดูกันเลย เส้นมันจะเยอะนะ เพราะว่ามันงวดมัน งวดนี้นะรวบรวมไว้ในที่เดียวหกสูตร เพราะฉะนั้นเส้นจะเยอะ แต่ให้สังเกตว่าเส้นต่างๆเหล่านี้จะวิ่งขนานกันมาทั้งหมดนะวิ่งขนานกันมาทั้งหมด ถ้าวิ่งไม่ขนานแสดงว่าไม่ใช่นะ คือเลข จากจุดเดียวกันจะมาลงในตำแหน่งที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ตำแหน่งที่เราต้องการตรงนี้ก็คือวันที่ สิบหก ทค หกเจ็ดนะ ในตำแหน่งที่เป็นจุดสีเหลืองเนี่ยนะคือเลขที่มันจะออกในงวดต่อไปว่าจะออกอะไร นะครับโดยตัวเลขเหล่านั้นจะวิ่งมาที่นี่ เอาเริ่มเลยนะครับ สูตรแรกเริ่มมาที่ตำแหน่งนี้นะที่วงไว้เมื่อกี้นะสามกับเก้า นะ สามกับเก้ารวมกันได้เท่าไหร่ได้สองผมเขียนเลขสองไว้ตรงนี้นะ เขียนเลขสองไว้ตรงนี้แล้วดูซิว่าเลขสองมันมาหรือไม่นะครับ ดูว่าเลขสองมาหรือไม่นะ มันจะมาในงวด วันที่สิบหก นะเนี่ยสิบหกสิงหาเนี่ย นะ มาหรือไม่ อ้าวเมื่อกี้เลขสองนะเลขสองออกสองแปดแสดงว่าเลขสองมีนะครับ ต่อไปมันออกศูนย์ศูนย์ นะงวดนี้ ออกศูนย์ศูนย์นะผมจะเลื่อนมาให้เห็น อ่ะที่เราวงไว้ตรงเลขเจ็ดสามนี่นะครับ เหนือเส้นไปหนึ่งงวดนะเหนือเส้นไปงวดหนึ่งงวดสองเอาเป็นงวดที่สองใช้คำว่างวดที่สองนะ เจ็ดบวกสามได้เท่าไหร่ครับศูนย์ ผมเขียนศูนย์ไว้ตรงนี้เลขศูนย์มีไหมฮะ มีนะครับ ต่อไป งวดที่เราวงไว้เจ็ดกับสี่นะ บนเส้นงวดที่สอง เจ็ดกับสี่ได้เท่าไหร่ครับหนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นเลขหนึ่งควรจะวิ่งมาที่นี่นะฮะ ควรจะมาที่นี่นะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะเขียนไว้ข้างล่างว่าสูตรที่หนึ่งนะสูตรที่หนึ่งนะ สูตรที่หนึ่งนี่เราได้เลขหนึ่ง นะครับสูตรที่หนึ่งนี่เราได้เลขหนึ่งหนึ่งตัวแล้ว ต่อไป ผมจะเลือกเอางวดนี้นะงวดนี้เพราะลูกมันจะห่างกันหน่อยถ้าเผื่อติดกันจะเลือกเอางวดนี้มันก็ติดกันเกินไปมองมองยากเอางวดนี้นะฮะ งวดที่ จะออกในวันที่สิบหก นะตุลาเนี่ย ที่มันออกศูนย์ศูนย์เนี่ย ผมจะใช้เลขจุดนี้นะคืออยู่บนเส้นแดงพอดีสังเกตง่าย เส้นแดงของวันที่สิบหกกันยานะ กลุ่มนี้เนี่ย มีเลขอยู่หกตัวเนี่ยเก้าศูนย์สี่ กับแปดหนึ่งสองเนี่ย ในจุดนี้นี่เราจะเอาเลข ศูนย์กับเลขสองมาบวกกัน นะเลขศูนย์กับเลขสองมาบวกกันคือตำแหน่งหลักสิบเนี่ย หลักสิบบวกหลักหน่วยนะตำแหน่งนี้นะบวกกันได้สองนะครับ อ้าวเราย้อนไปตั้งแต่งวด วันนี้นะวงเลยครับวงเลยวงเหมือนเดิม วงในตำแหน่ง บนเส้น วงไปนะครับตำแหน่งบนเส้นวงไป งวดต่อไปก็ตำแหน่งบนเส้นวงไป นะเอาหลักสิบกับหลักหน่วยเนี่ย มารวมกัน นะสี่บวกสี่ได้เท่าไหร่ครับ ได้แปด เขียนเลขแปดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วดูที่ว่าเลขแปดมาไหม อ่าวิ่งมาตามเลขสองนี่นะ มาออกเลขแปดอ่าเลื่อนขึ้นไป อ่าโอเคออกสองแปดนะ อ่าโอเคมองเห็น เลขแปดมีนะครับ อ่าต่อไปเลื่อนขึ้นไปนะ ในตำแหน่งนี้นะงวดต่อไปที่จะถึง นะงวดต่อไปที่จะถึง นะครับ ในวงกลมนี้เอาเลขศูนย์กับเลขสองคือหลักสิบกับหลักหน่วยบวกกัน ศูนย์บวกสองได้ สองนะครับเขียนเลขสองไว้ตรงนี้นะครับ แล้วดูว่าเลขสองมันจะมาไหมในวันที่สิบหกธันวา เพราะฉะนั้นสูตรที่สองนี่เราได้ สองนะครับ เขียนเลขสองไว้นะฮะ อืมนะครับ ทีนี้ ไปถึงสูตรที่สามเลยนะ ผมจะข้ามมาที่นี่นะมันจะห่างหน่อยมันจะได้ มองเห็นชัดนะ วงไปที่บนเส้นนะวงไปที่บนเส้นเช่นเดียวกันงวดที่ออกเก้าแปดศูนย์ของวันที่สิบหกพฤศจิกาเนี่ยนะสิบหกพฤศจิกาเนี่ย งวดที่ออกเก้าแปดศูนย์เนี่ยนะอยู่บนเส้นพอดี นะแล้วก็มันจะ มาเกี่ยวเนื่องกับ งวดที่แล้วด้วยนะคือตรงนี้เรามาบวกกันในสองจุด สองจุดนะโดยเอาเลขแปดบวกเลขศูนย์นะ โอเค อันนี้ก็วงมาอ่าวง วงมาถึงนี่เลยนะวงมาถึงนี่เลยเพื่อมันกว้างขึ้น นะครับ วงมาถึงนี่เลยเพื่อมันกว้างขึ้น นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันวงมา ในจุดนี้ นะ ในจุดนี้ ก็ จะเอา เลขหลักสิบ บวกหลักร้อยนะหลักสิบบวกกับร้อยหกบวกสองได้แปด นะเนี่ยหลักสิบบวกลบหลักร้อยตรงเนี้ยนะ หกบวกสองได้แปด นะหกบวกสองได้แปดดูว่าเลขแปดมาไหม นะครับ แปดนะมานี่นะเลขแปด นะครับมานะครับออกสองแปด ในตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันเนี่ยเราเอาเลขศูนย์บวกเลขแปด ได้เลขศูนย์บวกเลขศูนย์ผิดหยุดขอโทษ นะ ได้เลขเท่าไหร่ได้เลขศูนย์ ศูนย์มาไหม มานะในงวดนี้นะในวันสิบหกธันวาสิบหกตุลา นะออกศูนย์ศูนย์ ต่อไป เรามาดูในงวดนี้นะงวดนี้เราใช้เลขแปด บวกเลขศูนย์ตำแหน่งเดียวกันนะ อ่าเลื่อนขึ้นมานะขอโทษตำแหน่งนี้ก็คือเลขแปดบวกเลขศูนย์นี่ได้เท่ากับแปดนะครับ ได้เท่ากับแปดนะฮะเพราะฉะนั้น เลขแปดมันก็ควรจะวิ่งมาที่นี่เช่นเดียวกันนะเลขแปดควรจะวิ่งมาที่นี่เช่นเดียวกัน เพราะนั้นในสูตรต่อไปนะผมจะข้ามมันจะเป็นสูตรที่สี่ เลขแปดนะ เลขแปด งั้นผมโชว์ให้ดูสามจุดแต่มันจะมีจุดอื่นอีก สามจุดนี่มันใช้เวลามากเกินไปเดี๋ยวผมขอยกเข้ามาเลยนะ สำหรับในงวดนี้ก็จะมีเลขหกสูตรด้วยกัน นะก็จะมี หนึ่งสูตรหนึ่งได้หนึ่งสูตรสองได้สองสูตรสามได้สอง สูตรสี่ได้แปด อุ้ยขอโทษขอโทษอ่ะสูตรหนึ่ง ได้หนึ่งสูตรสองได้สองสูตรสาม ได้สองสูตรสี่ได้แปด สูตรห้าได้สอง สูตรหก ได้แปด นะอ่าเพราะนั้นมันจะมีเลขอยู่ทั้งหมดหกตัวหนึ่งสองสอง แปดสองแปดนะเพราะนั้นถ้าเผื่อตัดแล้วเนี่ยมันจะมีเลขแค่สามตัวเองเพราะฉะนั้น สูตรนี้สูตรเด็ดงวดนี้มีสูตรเดียว มีเลขแค่สามตัว เดี๋ยวผมจะไปจับคู่ให้ในเทปที่สองนะครับ สำหรับเทปนี้ก็จบเพียงแค่นี้กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ